สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม StarkyTang นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เซิร์ฟ Overtime เป็นเซิร์ฟไทยนะฮะ Survival ผมอยู่ บนสุดของ map เชนรัต สุดเลยของ map แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับ
ผมมาเลเวนเดอร์นะครับจากเซิร์ฟ TED ที่เคยเปิดมาตั้งนานนี่เอง แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดแล้วฮะอาจจะห่างหายไปนานจากการทำวิดีโอเล่นกันขำๆอะไรอย่างนี้นะฮะ วันนี้เรามาทำอะไรกันนะครับ
วันนี้ เราเจอรถหายคันหนึ่งครับ ตามหาเจ้าของ
อ๋อเรามารับรถใช่ไหมฮะที่สั่งในงานมอเตอร์โชว์ไว้ <laughs> ออเดอร์สั่งตรงนี้พอดีนะฮะเนี่ย
ใช่เรามารับรถ ใช่ เออ
เอารถไปทำอะไรดีฮะเนี่ย
จะไปแสดงหนังครับผม
โอ้โห ผมว่ามันต้องเป็นเรื่องนี้แน่เลยที่ Die Hard the Zero ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับ
<laughs> เราจะทำการ stunt กันนะฮะ
ทำการสตันกันแล้วนี่คือของภายใน
โอเค กำลังเตรียมอุปกรณ์นะฮะ
รถใครก็ไม่รู้มาจอดไว้แถวนี้
เรามาเริ่มกันเลย
โอเคครับ พร้อมยังครับคุณไมค์ลาเวนเดอร์
จัดมาครับ
ครับผม
ต้องเหมือนพระเอกหนังฮ่องกงไหมฮะที่ต้องเดินแบบ slow slow อะไรเงี้ยฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เนี่ย
ที่กินแท่งละ5 บาทใช่ไหมฮะ
ครับผม
<laughs> ตรงนี้เราก็ต้อง เสี่ยงหน่อยนะฮะการสตัน ชัดเจนไหมฮะมองมุมมองข้างหลังนี้ โอ้โหเกิดอะไรขึ้น
เออ
เฮ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะเนี่ย
สวยมาก เอ้า
อ้าว เฮ้ยมันทำมาจากเหล็ก เหล็กชนิดไหนเนี่ย
เอ้า
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไง ไม่เชื่อสายตาตัวเอง
ใช่ไหมเนี่ย มันใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว โอ้โหนะฮะนี่คือการแบบทดลอง
อึดมากเลยนะ เดี๋ยวผมขับรถทับก่อน
รถที่จำลองจากที่ศูนย์รถถังอย่าเพิ่งขยับฮะเอาไว้ที่เดิมก่อนไว้ที่เดิมก่อน เอาไว้ที่เดิม
ยังไงฮะ ให้ผมยังไง
เอาไว้ที่เดิมขับเดินหน้ามาที่เดิม เดินหน้านิดนึง โอเค โอเคตรงเครื่องยนต์พอดีเราก็ถอยเลยทีนี้
โอเคครับ
อันนี้เราจะเป็นหนังเรื่องเฉินหลงแล้วนะฮะเรื่องต่อไป <laughs> วิ่งสู้ฟันนะฮะ
โอ้โห รถโดนระเบิด ไม่เป็นไรฮะ
เร็วครับเร็วครับ30 วิครับวิ่งสู้ฟัด
<laughs> กดดิอะไรเนี่ย มีเรื่องไหม
30 วิครับ เอาแล้วนะครับ เอายังถึงเวลาหรือยัง
เอาเลย กดได้นี่ กดสไลด์
โอ้โห เป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับ โอ้โห
ใช้ถึง 2 ลูกแล้วเนี่ย
เมื่อกี้เป็นการเทสนะฮะ คราวนี้เอาจริงนะฮะ
โอ้โห มันจ้าซะเหลือเกิน
<laughs> สงสัยจะเป็นหลอดซีนอน
หลอดซีนอนซะด้วย มันจ้าซะเหลือเกิน
<laughs>
สงสัยจะเป็นหลอดซีนอน
หมอหาว่าผมตาบอดได้ยังไง
เอาละครับ วันนี้เราก็
ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ โอ้ย After Effect พบกันใหม่ในอากาศต่อไปนะครับผม
จบกันเพียงเท่านี้ครับ ครับผม
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ